ถือว่าเป็นเวลาแห่งมงคลจริงๆนะคะช่วงเทศกาลกินเจค่ะดีดี้พาสายบุญแล้วก็สายมูนี้นะคะไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สถานที่ตรงนี้ค่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีนมาอย่างช้านานและที่สำคัญนะคะโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศอีกด้วยว่าแต่จะเป็นที่ไหนตามไปชมเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าไต้ฮงกง ตั้งอยู่ที่ถนนพลับพลาชัย เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับมูลนิธิป่อเต็กตึง โดยศาลเจ้าไต้ฮงกงแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2453 ปัจจุบันมีอายุกว่า 112 ปี ซึ่งก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนตอนใต้ เป็นที่ประดิษฐานรูปจำลองหลวงปู่ไต้ฮงที่อัญเชิญมาจากประเทศจีน โดยท่านเป็นผู้ริเริ่มบำเพ็ญกุศลในการจัดฌาปนกิจศพไร้ญาติในสมัยราชวงศ์ซ่ง หรือเมื่อเกือบร่วม 1,000 ปีมาแล้ว ซึ่งศาลเจ้าไต้ฮงกงถูกบูรณปฏิสังขรณ์ปรับเปลี่ยนสภาพโครงสร้างด้านสถาปัตยกรรมตามกาลเวลาและยุคสมัย จนสวยงามอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
ศาลเจ้าไต้ฮงกงก่อตั้งแต่ปี 2453 เราได้จากวัดดองนะคะ ข้างในเราจะประดิษฐานอากงอยู่ข้างใน เมื่อก่อนนะคะตามที่ประวัติอากงมา นอกจากว่าอากงนะเขาเป็นหมอข้างเขาเป็นคนที่จักยาเป็น รักษาโรคเป็นคืออากงนะคะเขาเป็นคนที่เมตตา
ซึ่งรูปหล่อจำลองหลวงปู่ไต้ฮงองค์ใหญ่ภายในศาลเจ้าที่เห็นอยู่นี้ ได้หล่อขึ้นในปีพุทธศักราช 2498 เพื่อเป็นพระประธานแทนองค์จำลองรูปแกะสลักไม้ ที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนเพื่อเก็บรักษา เนื่องจากมีอายุกว่า100 ปี ด้วยความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ไต้ฮงทำให้ช่วงวันสำคัญสำคัญของชาวจีน มักมีคนมากราบไหว้สักการะบูชาทุกวันไม่ขาดสาย โดยมาขอพรกับหลวงปู่ไต้ฮงได้แทบทุกอย่าง
คือส่วนมากเขาจะขอนะคะ ขอการค้าให้จงสำเร็จให้มีกำไร ขอให้ครอบครัว ไปที่ใดทางไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดขออะไรสิ่งต่างๆ คือขอให้ครอบครัวอากงอาม่าแข็งแรง ขอให้พ่อแม่แข็งแรง ลูกหลานแข็งแรงนะคะ อันนี้คือหลักๆในอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเราจะขอการค้าเราจะถามอากงว่ากงเราจะทำการค้าในชิ้นนี้เราจะสำเร็จไหมก็ขออากงขึ้นมาเป็นเซ้งป่วยเซ้งป่วยคืออย่างนี้นะคะอังหงายอังฟ้ามถ้าสมมติว่าอากงบอกว่าชิ้นนี้ดีก็จะเซ้งป่วยถ้าสมมติว่าอากงรู้สึกว่าไม่ดีอากงจะออกมา อุงป่วยหรือจะอังทั้งหงายและเชี่ยวป่วยนะคะเขาสำเร็จแล้วเขาจะทำบุญอากงอะไรบ้างส่วนมากเขาจะทำบุญลงศพคือลงศพกับข้าวสารในตรงนี้นะคะคือให้บุญที่โปรเต็กตึงไปต่อบุญอีกทีหนึ่งให้กับคนยากคนจน
สิ่งหนึ่งที่เมื่อเข้ามาไหว้องค์หลวงปู่ไต้ฮง จะมองเห็นอักษรจีน5ตัวที่สลักไว้บนคานด้านบนหน้าแท่นเคารพซึ่งเป็นคำมงคล
ข้างบนจะมีหนังสือ5ตัว นะคะถ้าออกเสียงเป็นเตี้ยวจิ๋วคืออุยเสียงทีอูเสียง นะถ้าพูดเป็นภาษาจีนกลางแล้ว 为上天与贤ความหมายคือว่าเราทำบุญแล้วเราจะได้มาสิ่งที่ดีๆแม้แต่ฟ้าลิงก็ต้องเปิดทางให้กับเรา
เมื่อทำบุญฟ้ากับฝนจะให้ทางเราไปสู่ความสำเร็จ
ช่วงนี้นะเทศกาลกินเจคือในเดือนนี้วันที่ 25 ไปถึงเดือนหน้าวันที่ 5 เราบุญที่โปรเต็กตึงนะคะอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้เราจะมีทำอาหารเจให้ทุกท่านทานด้วยกินแล้วแข็งแรงถวายให้กับกิว่างฮุกโจ้เราครอบครัวก็เฮงเพราะฉะนั้นในตรงนี้ในเทศกาลตรงนี้ขอเชิญลูกศิษย์ทั้งหลายอากงนะคะทุกท่านนะคะมาที่บุญที่โปรเต็กตึงมากินเจด้วยมาไหว้กิว่างฮุกโจ้ด้วยมาขอพรให้กับครอบครัวเฮงเฮงเฮงค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ